ค่ะ ทรงพาราโบลา z เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคะ เราสนใจทรงตันที่อยู่ใต้ทรงพาราโบลานี้นะคะ แล้วก็อยู่เหนือบริเวณ D ในระนาบ x y บริเวณ D ที่เราสนใจเนี่ยเป็นบริเวณที่ถูกปิดล้อมโดยเส้นตรง y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ และพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสอง เพราะฉะนั้นจริงๆรูปที่เราสนใจจริงๆตอนเขียนลำดับการอินทิเกรตอะค่ะ ก็คือบริเวณโดเมน อ่ะ ครูเขียนไว้ ไว้ตรงนี้นะ อ่ะ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะ อ่ะ ก็ถ้า y y เท่ากับ x ก็ความชัน สี่สิบห้า องศาใช่ไหม y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ มันก็ชันขึ้นหน่อย แต่จริงๆไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ ไม่ได้กังวลว่า เออ เราวาดรูปมันจะแบบเอียงมากเอียงน้อยเหมาะสมไหมนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบลาดไปกับพื้นอะนะ <laughs> ก็โอเค คือ อ่ะ จุดตัดให้ให้รู้ว่าผ่านจุดอะไรคะ เออ จุดศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ย อ่า นี่คือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ แล้วก็พาราโบลาค่ะ พาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสอง อันนี้ง่ายมากใช่ไหม ก็จุดยอด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เป็นพาราโบลาหงาย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ เอาเดี๋ยวครูควรวาดอะไรก่อนดี เดี๋ยวมันจะไม่เห็นพื้นที่ อ่า โอเค ประมาณนี้นะ อืม อ่า เอ่อ สีแดงเนี่ยก็คือพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราสนใจเนี่ยนะคะ ก็คือพื้นที่ที่ถูกปิดล้อมโดยเส้นตรงและพาราโบลา อ่า ก็คือบริเวณนี้นะคะ นี่คือบริเวณ D ของเรานะ อ่า เราสนใจปริมาตรของทรงตันนะคะ ที่เนี่ย เอ่อ อยู่ใต้ทรงพาราโบลานะคะ z เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสอง และ อ่า อยู่เหนือบริเวณ D นะคะ ซึ่งบริเวณ D ของเราก็เป็นบริเวณที่แรงเงานะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้เราพิจารณาค่ะว่าแบบนี้เนี่ย เออ เราจะเลือกอินทิเกรตอะค่ะ f x y หรือ z เนี่ยนะคะ dA เนี่ย โดยเริ่มจากการอินทิเกรตเทียบตัวแปรไหนก่อน อ่า ใช่ มีแว่วๆว่าอะไรก็ได้ จริงๆอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่า อ่า อย่างเช่นเราครูตั้งแท่งสี่เหลี่ยมขนานแกน y เราจะเลือกอินทิเกรตเทียบตัวแปร y ก่อน เดี๋ยวเราทำทั้งสองวิธีนะคะ อ่า วิธีแรกเราจะเลือกอินทิเกรตเทียบตัวแปร y นะคะ อ่า ปริพันธ์สองชั้นของ เอ่อ อ๋อ v ใช่ไหม ข้อนี้เขาถามหาปริมาตรนะคะ v ก็จะเป็นปริพันธ์สองชั้นของ z z ก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสอง อ่ะ dA ใช่ไหม บน d อ่ะ เลือก dy dx นะคะ เราก็มาดูค่ะ y นะคะ ก็ด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็จะถูกปิดด้วยเส้นโค้งสีแดง ซึ่งเป็นพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสองถึง y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็มาดูที่ x นะคะ ขอบเขตของ x อ่า นะคะ ก็แก้ระบบสมการ x กำลังสองเท่ากับ สอง เอ็กซ์ หรือ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จุดตัด อ่ะ x เป็น ศูนย์ ก็คือจุดกำเนิดกับที่ x เป็น สอง นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ x จาก ศูนย์ ถึง สอง ค่ะ โอเค แล้วเราก็ที่เหลือก็คือ อินทิเกรต นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราอินทิเกรตเทียบ y ก่อน แล้วก็จะมอง x เป็นค่าคงตัวนะคะ อ่ะ ก็เป็น x กำลังสอง y บวกเศษ y กำลังสามส่วน สาม ใช่ไหมคะ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็แทนค่า y ด้วย x กำลังสอง และ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์
อาจารย์ครับ
ครับ
การหาจุดตัดนี่ต้องแสดงให้อาจารย์ดูด้วยไหมครับตอนทำ
หาจุดตัด เอ่อ ถ้าไม่เขียนทดไว้ด้านข้าง คือถ้าไม่นั้นก็โชว์ไว้ในรูป อ่า โชว์ในรูปได้ว่า ว่า โอเค ตัดตรงไหน อ่า อย่าแบบว่ารูปเพียวๆ แล้วก็เออ เห็นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ก็คือโชว์ในรูป อันนี้ก็ทดทดไว้ข้างๆได้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทดตรงอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ทดข้างๆได้เลย
อาจารย์ให้รูปมาไหม
ไม่ให้ค่ะ ใช่ โดเมนต้องวาดเอง แต่ถ้าเกิด อ่า รูปอาจจะถ้าเกิดเป็นทรงสามมิติอาจจะให้มานะคะ ให้มาให้เห็นชัดเจน แต่ว่าถ้าในสองมิติเนี่ยให้เราวาดเองแน่นอนนะคะ อืม ก็ อ่า แทนค่านะคะ แทนค่า อ่า แทนค่า y ด้วย x กำลังสอง ก็จะ เอ้ย โทษที แทนค่า y ด้วย สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ คูณ x กำลังสอง ก็เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสามนะคะ บวกเศษหนึ่งส่วนสามคูณ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสามก็เป็น แปด เอ็กซ์ กำลังสาม ก็เป็น แปดส่วนสาม x กำลังสาม ใช่ไหม อ่ะ แล้วก็ลบนะ ลบด้วย อันนี้ผลบวกครูเอาลบแจกเข้าไปเลยก็เป็นลบทั้งคู่นะคะ อ่ะ แทน y ด้วย x กำลังสองก็จะเป็น x กำลังสี่ลบเศษหนึ่งส่วนสาม x กำลังหกใช่ไหมคะ dx นะคะ อ่า อ่า ก็เหลืออีกหนึ่งหนึ่งครั้งก็คืออินทิเกรตเทียบตัวแปร x นะคะ ก็จะเป็น สอง x กำลังสี่ส่วนสี่หรือเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสี่ใช่ไหมคะ บวกด้วย เศษแปดส่วนสาม อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ เขียนก่อนเดี๋ยว อ่ะ x กำลังสี่ส่วนสี่ลบเศษ x กำลังห้าส่วนห้าลบเศษหนึ่งส่วนหก x กำลังเจ็ดส่วนเจ็ด จำกัดเขต x จากศูนย์ถึงสองนะคะ ตรงนี้คิดให้เสร็จก่อนก็ได้แล้วก็แทนนะคะ ก็จะเป็นเศษหนึ่ง ฮะ อะไรคะ อ๋อ เออ ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ เศษหนึ่งส่วนสาม อ่า ตรงนี้ก็ตัดก็ได้เป็นบวกด้วยเศษสองส่วนสาม x กำลังสี่ อ่ะ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ โอเค แทนค่าลิมิตบนนะคะ ก็จะกลายเป็นสองกำลังสี่ สิบหก สิบหกหารสองก็แปดนะคะ อ่ะ พจน์ต่อมาสองกำลังสี่ก็สิบหกนะคะ อ่ะ ตัดไม่ได้ สิบหก สอง เป็น สามสิบสอง ส่วนสาม ลบด้วย สามสิบสอง ส่วนห้า ลบด้วย เท่าไหร่คะ สองกำลังหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ พอเราลบด้วยลิมิตล่าง ลิมิตล่างเป็นศูนย์หมดเนาะ อ่ะ ก็ อ่ะ คำนวณให้ครูหน่อยค่ะ คอรนอเป็น เท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคูณห้า อ่ะ ช่วยหน่อยนะคะ <laughs> อ่ะ ยี่สิบเอ็ดคูณแปด คิดเสร็จหมดแล้วคะได้เท่าไหร่ อ๋ออ๋อ
ร้อยห้าคูณแปดร้อยห้าคูณแปด
เท่าไหร่คะ อ๋อหนึ่งร้อยห้าอ๋อครูเอายี่อืมถูกแล้วค่ะ อ่ะเท่าไหร่คะแปดห้า สี่สิบแปดร้อยสี่สิบเหรอ อ่ะพดพดสอง
คนละร้อยห้า
หรือว่าแปดจะตั้งไว้ แปดไม่ไม่นั้นก็ตั้งไว้ก็ได้ถ้าทำเป็นจำนวนคละนะแปดก็ตั้งไว้ก็ได้ค่ะ
เออ เดี๋ยวเราเพิ่งคิดขึ้นเลยวะ
อ่ะสามสิบ สามเท่าไหร่สามสิบห้าใช่ไหมสามสิบสองคูณสามสิบห้า
มีตอนคือร้อยห้า เออ มัน
เท่าไหร่คะ
บอกเลยคิดไปเร็วพวกคิว
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์อ่ะ อ่ะ สามสองคูณยี่สิบเอ็ดทีนี้ หกเจ็ดสองลบด้วยหนึ่งสองแปดคูณห้า
หกร้อยสี่สิบ
อ่ะโอเค ช่วยหน่อย ทั้งหมดได้เป็น
หกร้อยสี่
หกร้อยสี่สิบแปด
เนี่ยคะ
ใช่ ส่วนร้อยห้า
อ่ะทอนหน่อย
ส่วนสองส่วนส่วนสามห้า ไม่ต้องชมครับพดพดแบบคิดพดแบบคิด
อ่าโอเคแล้วก็ตัดทอนแม่สามนะโอเคเรียบร้อยนะคะ อ่ะข้อนี้โจทย์สั่งให้หาปริมาตรใช่ไหมคะเราก็ตอบหน่วยด้วยก็เป็นลูกบาศก์หน่วยอ่ะ รอบออ่ะรอบอหน่วยลูกบาศก์หน่วย หรือจะเป็นหน่วยยกกำลังสามก็ได้อ่ะแล้วแต่เราทีนี้เมื่อกี้เราคุยกันว่า เอ่อเราเลือก integrate เทียบ y ก่อนใช่ไหมทีนี้ถามว่าถ้าเราเลือก integrate เทียบ x ก่อนได้ไหมคะ ได้อ่ะ integrate เทียบ x ก่อน อ่ะ integrate เทียบ x ก่อนนะคะเดี๋ยวขอยืมรูปนี้ไป
ไอ้เหี้ยกูยังเดี๋ยวเราไม่รู้ว่ากลับตรงไหม
อ่าทีนี้ถ้าเราเลือก integrate เทียบ x ก่อน
เทียบ x ต่อเมื่อกี้มันมันมันหาแกน y ใช่ไหมหาแกน x ต่อ ใช่ลองลองใช่มีสองแบบ คือแบบไม่ได้เพราะมีแค่สอง
ไม่ดีค่ะ อ่ะ เทียบ x ต่อนะคะ เออแต่ครูไม่อยากให้มีไอ้นี้เลยอ่ะ อ่ะ โอเค อ่ะ เทียบ x เพราะว่าข้อนี้มันได้ทั้งอะไรคะ
สอง
สองแบบ คือมันไม่มี มันไม่มีอะไรนะ
ช่วงช่วงช่วง
เออช่วงที่มันมากั้นหมายถึงว่า เออ มันก็พอๆกัน ไม่มีอะไรมากั้นกลาง ก็คือ คือไม่ได้แบ่งบริเวณออกเป็นบริเวณย่อยนะ มัน มันก็ใช้ได้ทั้ง ใช้ได้ทั้งบริเวณเลย อ่ะ นะคะ ใช้ได้ทั้งบริเวณใหญ่นี้เลยนะคะ แต่จริงๆมันก็จะมีเหลื่อมล้ำอยู่นิดนึง อย่างเช่น เออ เดี๋ยวแบบเนี้ย เราจะเจอไอ้พวกเลขยกกำลังอะไรแบบเนี้ยเศษส่วนเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ วิธีที่สอง
D x d y
ตัวฟังก์ชันคืออะไรล่ะคะ x กำลังสองบวก y กำลังสอง อ่ะ เมื่อกี้เรา dy dx ตอนนี้เรา dx
ดี
dy นะคะ ก็มอง x ค่ะ x ก็ถูกปิดด้วย เราก็ต้องจัดตัวนี้ให้อยู่ในเทอมของ x เท่ากับ x ก็เท่ากับเศษ y ส่วนสอง นี้ก็ x ก็จะเท่ากับ แต่จริงๆ ถ้าเราแก้สมการ x ก็จะเท่ากับบวกลบ square root y ถูกไหม แต่ว่าฝั่งเนี้ย ฝั่งที่เป็นฝั่งขวาเนี่ยก็คือ x เป็นบวก อ่ะ ฝั่งเนี้ย เอ่อ x เท่ากับ square root y ฝั่งเนี้ย x เท่ากับลบ square root y นะคะ โอเค ก็พอเรา dx นะคะ ก็เรามอง x จากเศษ y ส่วนสองถึง x เท่ากับ
ว่า
square root y ถูกไหมลูก มาชน มาชนพาราโบลานะคะ ด้านขวา อ่ะ จาก y ส่วนสองถึง square root y พอเราวามอง y นะคะ เราก็เนี่ยกวาดจากตืดๆๆขึ้นไปข้างบน เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย y เป็นเท่าไหร่ x เป็นสอง เรารู้ว่า x เป็นสอง y เท่ากับ x กำลังสอง y เป็นสี่ อ่ะ ก็จำกัดเขตนะคะ y จากศูนย์ถึงสี่นะคะ โอเค อ่ะ ที่เหลือก็คือ อินทิเกรต จริงๆ น่าให้ไปทำเองนะ แต่ว่ากลุ่มเมื่อเช้านั้นครูทำให้ ก็เหมือนกันนะคะ อ่ะ อินทิเกรตเทียบ x ก่อนก็จะมอง y เป็นค่าคงตัวก็จะได้เป็นเศษ x กำลังสามส่วนสามบวก x y กำลังสองใช่ไหมคะ จำกัดเขต x จากเศษ y ส่วนสองถึง x เท่ากับ ตรงนี้ครูขอเขียนเป็น y ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะ อ่ะ แล้วก็แทนค่านะคะ อ่า แทน x ด้วย y ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง พอเป็น x กำลังสามก็จะเป็น y ยกกำลังเศษสามส่วนสอง ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม y ยกกำลังเศษสามส่วนสอง บวกด้วย x ก็คือ y ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง คูณ คูณกับ y ยกกำลังสอง ก็เลขชี้กำลังบวกกัน ก็เป็น y ยกกำลัง เศษห้าส่วนสอง ใช่ไหมคะ ถูกไหม แล้วก็ลบด้วยนะ อ่ะ ลิมิตล่างค่ะ ลบด้วยวงเล็บของผลบวก ครูกระจายลบเข้าไปก็เป็นพจน์ลบทั้งคู่นะคะ ก็ตรงนี้ก็ อ่ะ แทน x ด้วยเศษ อ่ะ หนึ่งส่วนสามรอไว้ก่อน อ่ะ แทน x ด้วยเศษ y ส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสาม ก็จะได้ y ยกกำลังสามส่วนแปด อ่ะ ถูกไหม
นี่นี่มันต้อง
แล้วก็ลบด้วย อ่า ลบด้วยแทน x ด้วยเศษ อ่า ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง y กำลังสาม โอเค เดี๋ยวขอ คูณอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยอินทิเกรตนะคะ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม y กำลังสามส่วนสอง บวก y ยกกำลังห้าส่วนสอง ลบเศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ y กำลังสาม ลบเศษหนึ่งส่วนสอง ตรงนี้เราจะรวบไหม หรือว่าอินทิเกรต ทีละพจน์ไปเลยเนาะ อ่ะ dy ลูกทีนี้ อินทิเกรตเทียบ y ละก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม y ยกกำลังห้าส่วนสอง คูณด้วย สองส่วนห้า บวกด้วย y ยกกำลังเศษเจ็ดส่วนสอง อ่า คูณด้วยเศษสองส่วนเจ็ด แล้วก็ลบด้วย อ่ะ เศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ y กำลังสี่ส่วนสี่ แล้วก็ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง y กำลังสี่ส่วนสี่ จำกัดเขตจาก y เท่ากับศูนย์ถึงสี่ อ่ะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเศษสองส่วนสิบห้า y ยกกำลังห้าส่วนสองบวกเศษสองส่วนเจ็ด y กำลังเจ็ดส่วนสอง ตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ คูณ อ่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ยี่สิบสี่คูณสี่เป็นเท่าไหร่ เก้าสิบหก ตัวนี้ก็คูณ คูณสิบสองเข้าไป ใช่ไหม ก็เป็นสิบสอง อ่ะ สิบสอง ใช่ไหม สิบสองส่วนเก้าสิบหก ก็เป็นสิบสามเหรอ หรือเปล่า ทำส่วนให้เท่ากัน อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค ก็จำ อ่า ทีนี้แทนค่าได้แล้วลูก มอง มองสี่เป็นสองกำลังสอง ก็เหลือเป็นสองกำลังห้า เอ้ย สองกำลังห้า สามสิบสอง บวกเศษสองส่วนเจ็ด อ่ะ ก็เป็นเท่าไหร่คะ สองกำลังเจ็ด ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลบด้วยเศษสิบสามส่วนเก้าสิบหก เราจะเก้าสิบหกนี่มันคือสองคูณ อ่า มันคือสี่อะไรบ้างอ่ะ มีอะไรบ้าง ไหนแตกสิ เนี่ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณสี่ก็ สี่กำลังสองคูณเท่าไหร่ลูก สี่กำลังสองคูณหกใช่ไหม อ่า แล้วก็พอ พอ y กำลังสี่ก็มันก็จะกลายเป็น สี่กำลังสี่ถูกไหม ไม่รู้ง่ายขึ้นหรือยากขึ้น อ่ะ ตัด ตัดเหลือสี่กำลังสองก็เป็นสิบหก อ่ะ ตัดอีกแม่สอง อ่ะ อ่ะ ช่วยครูใช่ไหม สี่ หกสิบสี่ส่วนสิบห้า บวก บวกเท่าไหร่ลูก สองห้าหกส่วนเจ็ด ลบด้วยสิบสามคูณแปด สามแปดยี่สิบสี่ ทดสอง หนึ่งร้อยสี่ส่วนสาม
กินเลยโอ้
อ่ะ คอรนอเป็นเท่าไหร่คะ
ดูสิลูก คิดว่า
คอรนอก็ อ่า เท่าไหร่สิบห้า สามคูณห้า สิบห้าคูณเจ็ด ได้เท่าไหร่
ไม่เท่า
ร้อยห้า
มันโน่นมันโน่นมันโน่นเออมันจะดี
อ่ะหกสิบสี่คูณเจ็ด
เดี๋ยวชูความชูความรู้นี้ดูความรู้ในการในการ ชูความรู้ในการ
ทดสอง เจ็ดเท่าไหร่เจ็ดหกสี่สอง
ไปเร็วไปเร็ว
สี่สิบสี่
เต่าเดิมเต่าเดิม
บวก
เต่าเต่า
เดิมก็เดิม
อ่ะอ่ะสองห้าหกคูณสิบห้า
เออโคตรถึง สามสามพันแปดร้อยสี่สิบ ลบสามพันหกร้อยสี่สิบ ได้หกร้อยสี่สิบแปดส่วนร้อยห้า หกร้อยสี่สิบแปดส่วนร้อยห้า
คุณคุณเนาะ
ใช่ส่วนร้อยห้า
ก็ตัดแม่เท่าไหร่คะ แม่สาม
สองร้อยสิบหกส่วนสามสิบห้า
เท่ากันไหม
เท่ากัน
เออลูกบาศก์ ลูกบาศก์หน่วย
โอเค
โอเค ถ้าสมมุติว่าเวลาเหลือ <laughs> อย่างเช่นในห้องสอบแล้วโอ๊ยตายละเสร็จตั้งแต่ชั่วโมงแรกทำไงดีเอาวิธี <laughs> เอาวิธี ทำวิธีนี้เพิ่มได้นะคะคือเออถ้างั้นไล่ทำใหม่แล้วกันเอาอีกแบบว่าเอออีกหนึ่งวิธีอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นว่า